เราหรือรัฐมนตรีต่างประเทศแบบหนึ่งแต่กลับไปพูดกับสื่ออีกแบบหนึ่งตรงนี้ค่ะ
ไม่ใช่หรอกเพราะเขาเก็บข้อมูลจากเธอไปทั้งหมดอะพวกเธอด้วย แล้วก็ไม่รู้ข้อเท็จจริงเขาก็พูดด้วยหลักการของการเป็นประชาธิปไตยของเขาแต่เคยถามเขาไหมว่าประเทศเขาเกิดอะไรขึ้นมาบ้างเคยถามเขาไหมรู้ไหม รู้ไหมจ๊ะ
พอทราบ
อะไรอ่ะอ่ะพูด พูดสิ ประจานแต่ประเทศตัวเองอยู่ได้ไงแล้วพูดที่ประเทศอื่นเขาเกิดอะไรขึ้นเธอต้องช่วยฉันพูดตรงนี้ ไอ้ฉันพูดมันเสียไม่ได้ถ้าสื่อพูดเนี่ยไม่เป็นไรดิจรรยาบรรณมีอยู่แล้วนี่ ไม่ต้องกลัว ฉันพูดเนี่ยมันเสียหายความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แต่คนคนหนึ่งพูดเนี่ยทำไมจะต้องไปอะไรนักหนาก็ชี้แจงเขาไปไม่เข้าใจก็ช่วยไม่ได้ เพราะเราก็มีความสัมพันธ์กับทุกประเทศ ทำไม ก็ทุกประเทศก็แยกกันมาประเทศไทยอยู่เนี่ยทำไม ก็ผมไม่ได้เข้าข้างใครใครทำดีผมก็ดีด้วย ใครไม่ดีก็เอกชนก็ต้องดูแลเขา ผมว่าเราเป็นนโยบายกลางอย่างนั้นทำไม เขาพูดอะไรต้องโกรธแล้วไม่อะไรเลย ทำตัวเป็นสุภาพบุรุษทำตัวเป็นผู้ใหญ่บ้างเราอะ ถึงเราประเทศเล็กๆเราก็ต้องทำตัวเป็น ผู้ใหญ่อะ ผมไม่ใช่เด็กมันทะเลาะเรื่องมันเป็นเรื่อง ก็ชี้แจงเขาสิคุณก็บอกที่มันมีไหมที่เขาพูดมาหรือมี จำกัดสิทธิสื่อจำกัดตรงไหนผมถามเนี่ย ตอบมาให้ได้ สองละเมิดสิทธิชนเอาตัวไปขัง เรียกไปคุยคุยที่ไหน คุยที่บ้านคุยในค่ายคุยในคุกหรือคุยที่ไหนชี้แจงเขาสิ แล้วออกมาแล้วออกหมดหรือยัง อ่ะมีกักอยู่หรือเปล่าก็ไม่มี แล้วอยู่ที่ไหนที่เหลือมีความผิดอยู่ในไหนก็เข้าศาลกระบวนการธรรมแล้วก็ประกันออกไปมีที่ไหนเหลืออยู่ถามดิ แล้วตอนไปเขาออกมาเขาก็ไม่ได้ซ้อมไม่อะไรเขาถ่ายรูปไว้หมดเข้าไปก็มีหมอมาตรวจร่างกายออกมาก็มีหมอตรวจว่าทำอะไรหรือเปล่าผมทำขนาดนี้แล้วท่านจะมาหาว่าผมทำนี่ทำโน่นได้ยังไงไปเป็นปากเป็นเสียงให้คน ชอบทำความผิดได้ยังไงนี่แหละอืม เอาหมดยัง
ท่านนายกเคยสังเกตไหมเวลาจะเดินทางไปต่างประเทศมักจะมีเรื่องแบบนี้เข้ามาเป็นระยะ
ก็มีเพราะว่าผม ก็มีสิคุณก็รู้อยู่แล้วคุณจะมาถามทำไมแล้ว ทุกเรื่องนะมันก็มีปัญหาหมดแหละเพราะคนเหล่านี้ไม่ยอมรับกระบวนการยุติธรรม ทำไมไม่มองตรงนั้นเล่า คนที่เขายอมรับเขามีมาทำไหมอยากก็รู้มีไหม ที่เป็นนักการเมืองมีไหม
ท่านนายท่านนายกอย่าจ้องหนูตอบตรงสื่อละกันค่ะ
ทำไมอ่ะก็ถามเธอเอ้ยคนก็ต้องมองหน้าดิว่าถามมองหน้าบ้าเปล่า ถามทั้งเธอแล้วก็ตอบเธอ ทำไมเธอถามให้เป็นบอยอ้วนเนี่ย เออคนเราก็มองหน้าดิเพราะผมจริงใจผมไม่หลบตาใคร ผมพูดด้วยความบริใจของผมจะผิดจะถูกผมก็ผมก็พูดด้วยความจริงใจของผมทำไมมองหน้าแล้วมันเป็นอะไรล่ะ หรือสวยเกินไป มองไม่ได้อะไม่ได้ก็ไม่มอง ทุกอย่างมันก็มีสาเหตุทั้งสิ้นน่ะมันไม่ใช่อยู่ดีๆมันมีเหตุถ้าอยู่ดีผมทำงานเยอะแยะบอกผมทำไม่ดีกว่าเหรอมันนั่งลบเขาทำไมให้มันเมื่อยทำไมให้มันคิดเสียสมองเสียอารมณ์ทำไมไม่มีอ่ะผมไม่มีประโยชน์ไม่เห็นประโยชน์อะไรเลยนะ นะไม่ว่าจะไปรบกับใครการทำมติก็ประชามติก็ทำผมพูดตั้งหลายครั้งแล้วทำมติก็ทำไปสิ ก็เขียนให้ไปทำอนุญาตไปทำนี่ก็ถือว่าผมให้อำนาจไปแล้วนะปกติก็ไม่มีใครให้หรอก ก็ถึงเวลาเขาก็อยู่ไปเรื่อยๆใครจะด่าจะว่าเขาก็ไม่สนใจที่ผมก็มีรถแบบของผม ไปได้ไม่ได้ก็เรื่องของเขาเพราะผมให้โอกาสให้เขาเรียกอะไร ให้อำนาจประชาชนไปแล้ว นะถ้าทำอะไรวุ่นวายไปหมดมันก็มันก็ไปไม่ได้ก็แค่นั้น แต่ถ้ามันไม่เห็นชอบมันก็มันมันก็ไม่ต้องผ่าน ก็มาเริ่มต้นกันใหม่เท่านั้นเองไม่ยากอะไรหรอก แล้วไงผมจะต้องลาออกอ่ะ นี่เรื่องของผม เพราะผมกำลังทำเพื่อประเทศ รถแม็กก็มี แล้วผมไม่ได้มาบอกว่าขู่ว่าเพื่อจะอะไรเพื่อจะถ้าไม่รับแล้วจะอยู่ต่อไม่เกี่ยวกับผม ถ้าไม่รับก็เป็นไม่รับเพราะว่ามันไม่ดี ถ้ารับก็เพราะมันดี ก็ไปเดินไปสู่เลือกตั้งเลือกตั้งให้ได้คนสุจริตธรรมาภิบาล นะไม่เอาคน มีคดีกลับเข้ามาก็มันก็มีแค่นั้นจะทำไงได้ ก็ประชาธิปไตยไม่ใช่หรือ